คำศัพท์คำแรกนะคะ deutlich deutlich ตรงนี้นะคะจะแปลว่าชัดเจน อย่างชัดเจนเลย อย่างแบบ deutlich อย่างชัดเจนเลยนะคะคำนี้เราจะได้ยินกันบ่อยมากเลยนะคะ ในระดับ A2 หรือ B1 นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะคำว่า deutlich นะคะ Sprechen Sie bitte deutlich. Sprechen แปลว่าพูดนะคะ เวลาที่คำกริยาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งของประโยคนะคะ แล้วมีเครื่องหมายตกใจด้วย มันจะเป็นประโยคคำสั่งนะคะ หรือ imperative Sprechen Sie bitte deutlich. กรุณาพูดให้มันชัดเจนหน่อยค่ะ ได้โปรดพูดให้ชัดเจนหน่อยค่ะ Deutlich ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นคำ adjective นะคะ แปลว่า ชัดเจน ให้ชัดเจน หรือที่ชัดเจน ต่อไปนะคะ Können Sie das bitte deutlicher schreiben? Können Sie ตรงนี้นะคะ แปลว่า คุณสามารถนะคะ können เป็น modal verb นะคะ เมื่อไหร่ที่มี modal verb ในประโยค ท้ายสุดของประโยคก็จะเป็นคำกริยา infinitive เสมอเลย ขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ จบด้วยเครื่องหมายคำถาม ก็คือเป็นคำถามของประโยคนะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถแปลได้ว่า Können Sie das bitte deutlicher schreiben? คุณสามารถเขียนสิ่งนี้ bitte กรุณาเดอได้โปรด deutlicher ให้มันชัดเจนขึ้นได้ไหม เนื่องจากคำว่า deutlich เฉยๆเนี่ย มันจะแปลว่าชัดเจนใช่ไหมคะ พอเติม er ขึ้นมา พอเติม er นะคะ ต่อท้าย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้พูดผิด พอเติม er ต่อท้ายในคำ adjective นะคะ มันจะกลายเป็นขั้นกว่าทันที มันก็เลยกลายเป็นว่า deutlicher แปลว่าชัดเจนกว่านี้ ชัดเจนขึ้นได้ไหมนะคะ Kann ich das nicht lesen? ฉันเนี่ยไม่สามารถ lesen ก็คืออ่านสิ่งนี้ได้นะ Können Sie das bitte deutlicher schreiben? Ich kann das nicht lesen. คุณสามารถเขียนสิ่งนี้ให้มันชัดเจนขึ้นได้ไหมคะ เพราะว่าฉันเนี่ยไม่สามารถอ่านสิ่งนี้ได้นะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า dick dick แปลว่าหนานะคะ หรืออ้วน อ้วนหนา ปุ้มปุ้ยนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ Ich bin zu dick. Ich bin ก็คือฉันเป็น zu dick หนาเกินไปและอ้วนเกินไปนะคะ Ich bin zu dick ฉันหนาเกินไปแล้วนะ หรือว่าฉันอ้วนเกินไปแล้วนะ Ich muss weniger essen. Ich muss แปลว่าฉันจำเป็นที่จะต้อง คำกริยาอยู่ในตำแหน่งที่2นะคะ มันเป็น modal verb ด้วย ดังนั้นท้ายสุดของประโยคก็เลยกลายเป็น infinitive นะคะ Ich muss weniger essen. ฉันเนี่ยจะต้องกินให้น้อยกว่านี้นะ คำ adjective นะคะ wenig แปลว่าน้อยนะคะ หรือเล็กน้อย พอเติม er ต่อท้ายปุ๊บนะคะ ก็เป็นขั้นกว่า weniger ก็แปลว่าน้อยกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ คำว่า das Ding das Ding แปลว่าสิ่งของ das Ding หรือ Dinge das Ding Dinge แปลว่าของหรือสิ่งของ ไปดูตัวอย่างนะคะ Gib mir bitte mal das Ding da drüben. Gib mir เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยคำกริยา จบด้วยเครื่องหมายตกใจ มันจะเป็นคำสั่งนะคะ Gib mir bitte mal das Ding da drüben. ได้โปรดหรือกรุณา ส่งสิ่งของตรงนั้นน่ะ da drüben ของตรงนั้นน่ะ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ Mal ก็เหมือนกับว่านิดนึงน่ะ สักนิดนึงนะคะ หรือสักครั้งก็ได้นะคะ Gib mir bitte mal das Ding da drüben. กรุณานะคะ หรือได้โปรดส่งหรือให้ของสิ่งนั้นกับฉันที่อยู่ตรงนั้นน่ะหน่อยได้ไหมคะ ตัวอย่างที่2นะคะ Was macht man mit diesem Ding? Was ก็แปลว่าอะไรนะคะ Macht ก็มาจากคำกริยา machen machen ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าทำ Mit diesem Ding mit diesem Ding กับสิ่งนี้นะคะ กับของสิ่งนี้ Was macht man mit diesem Ding? กับของสิ่งนี้เราจะทำอะไรได้นะคะ กับของสิ่งนี้นะคะ เราจะทำอะไรได้ ต่อไปนะคะคำตอบ Damit kann man Flaschen öffnen. Damit ก็คือกับของสิ่งนี้นะคะ เนื่องมาจากว่าในประโยคก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงคำบุพบท mit ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วในประโยคถัดไปเนี่ย เราไม่ต้องพูดว่า mit diesem Ding กับของสิ่งนี้นะคะ ด้วยของสิ่งนี้ เราสามารถพูดสั้นๆได้ว่า damit เนื่องมาจากว่ามันมีการพูดมาแล้วนะคะ damit ก็คือกับของสิ่งนี้ kann man Flaschen öffnen.
เราก็สามารถ öffnen ก็คือเปิดนะคะ Flaschen ก็คือขวดได้ กับของสิ่งนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดขวดได้นะ โอเค ไปอ่านกันอีกรอบนะคะ Was macht man mit diesem Ding? กับของสิ่งนี้เราสามารถทำอะไรได้ Damit kann man Flaschen öffnen กับของสิ่งนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดขวดได้นะ ต่อไปนะคะคำว่า direkt direkt แปลว่า ตรงๆ โดยตรงหรือจริงๆ ก็ได้นะคะ direkt ตรงๆเลยนะคะ โดยตรงเลยหรือจริงๆ ไปดูตัวอย่างดีกว่าค่ะ Wir wohnen direkt über dem Café. Wir wohnen เห็นไหมคะคำกริยาอยู่ในตำแหน่งที่ 2 Wir wohnen แปลว่าพวกเราอาศัย หรืออาศัยอยู่ direkt über dem Café พวกเราเนี่ยก็อาศัยอยู่direkt โดยตรงเลยนะ ประมาณ dem Café ก็คือจากคาเฟ่ตรงเนี้ย ก็คือเราเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้ๆ อยู่โดยตรงเลย ประมาณคาเฟ่อันเนี้ย über ตรงนี้นะคะ มันจะแปลว่าประมาณเนาะ ในบริบทนี้นะคะ มันก็จะแปลว่าประมาณหรือเกี่ยวกับใกล้เคียงกับ dem Café คาเฟ่แห่งนี้ Wir wohnen direkt über dem Café. พวกเราเนี่ยก็อาศัยอยู่โดยตรงเลยหรืออยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ Gibt es keinen direkten Zug nach Hamburg? Gibt es แปลว่ามีนะคะ แต่ว่า keinen เห็นตรงนี้ไหมคะ มันเป็นปฏิเสธนะคะ keinen direkten Zug nach Hamburg ไปยังเมืองฮัมบวร์ก มันก็ไม่มีรถไฟที่จะขับตรงไปที่ฮัมบวร์กหรอ Nein แปลว่าไม่นะคะ Sie müssen immer umsteigen. Sie müssen แปลว่าคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง immer เสมอเสมอเลย umsteigen แปลว่าเปลี่ยนรถไฟนะคะเรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ จะมี einsteigen aussteigen และก็ umsteigen คำว่า einsteigen แปลว่าขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถขึ้นเครื่องบิน ขึ้นที่มันต้องเป็นยานพาหนะนะคะ einsteigen ถ้าลงจากรถนะคะ ก็จะเป็น aussteigen aussteigen ก็คือลงจากรถ เปลี่ยนรถนะคะ ก็จะเป็น umsteigen umsteigen ก็คือการเปลี่ยนรถนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการขึ้นมอไซค์ขึ้นมานะคะ มันจะเป็น aufsteigen aufsteigen ถ้าลงจากรถมอไซค์หรือลงจากม้านะคะ ก็จะเป็น absteigen absteigen เราไปดูตัวอย่างต่อไปดีกว่า Ich möchte nicht direkt nach der Schule studieren. Ich möchte แปลว่าฉันอยาก nicht แปลว่าไม่นะคะ เป็นปฏิเสธของประโยค direkt nach der Schule studieren ฉันเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะ studieren เนี่ยจะใช้สำหรับเป็นการศึกษาในมหาวิทยาลัย nicht direkt nach der Schule หลังจากโรงเรียนนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นจากโรงเรียนแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่อยากที่จะต่อมหาลัยนะ ฉันก็ไม่อยากจะต่อมหาวิทยาลัยโดยตรงนะ โอเค ต่อไปนะคะ Ich möchte erst reisen. Ich möchte erst reisen. ฉันเนี่ยก็ต้องการที่จะ reisen ก็คือท่องเที่ยวหรือเดินทาง erst ตรงนี้นะคะ แปลว่าเป็นอันดับแรกเลย อย่างแรกเลย Ich möchte erst reisen. ฉันเนี่ยก็ต้องการที่จะท่องเที่ยวเป็นอันดับแรกนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Wir liefern Ihnen das Sofa direkt ins Haus. Wir ก็คือพวกเรา liefern liefern ตรงนี้นะคะ ก็คือ delivery แปลว่าส่งนะคะ หรือส่งมอบ พวกเราเนี่ยก็ส่งมอบ das Sofa Ihnen das Sofa ก็คือพวกเรานะคะก็จะส่งมอบโซฟาอันนี้ให้คุณ direkt ins Haus ส่งตรงถึงในบ้านเลยนะคะ ส่งตรงถึงในบ้านเลยก็จะเป็น direkt ins Haus ต่อไปนะคะคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้ Die Disco Die Disco หรือ Discos เติม s นะคะ เราสามารถใช้ตัว c หรือจะเป็นตัว k ก็ได้นะคะ Die Disco หรือ Disco แล้วก็ถ้าเป็น plural ก็เติม s เพราะว่ามันเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า Wir gehen heute Abend in die Disco. Wir ก็แปลว่าพวกเรานะคะ gehen เป็นคำกริยาเนาะ อยู่ในตำแหน่งของที่ 2 ของประโยคเสมอเลยนะคะ พวกเราก็จะไป heute Abend วันนี้ตอนเย็นนะคะ in die Disco Disco ก็คือ disco หรือเธคหรือผับหรือบาร์นะคะ วันนี้พวกเราก็จะไปดิสโก้กันตอนเย็นนะ